เป็นล้านๆตัวเลย สด สดมากดูเนื้อมัน สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเจกับมาวิน <laughs> แล้วก็น้องออสตินกำลังจะเดินไปกินข้าวในคาสิโนนะคะ วันนี้เราจะไม่ทำอาหารกันเนาะ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้น้ำลดตอนประมาณบ่ายสองนะคะ ก็เลยไม่รีบกันนะคะ ก็ enjoy กับบรรยากาศเดินเล่นอะไรแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักประมาณเที่ยงๆถึงจะออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ถึงแล้วนะคะ เจเลือกมาที่ที่เคยมานะคะ ตรงนี้ก็คือที่ที่เจเคยพามาดูปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมี park มีที่ให้นั่งเล่นนะคะ แล้วให้น้องออสตินเดินด้วยนะคะ นี่คนเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้น้ำลดต่ำสุดตอนประมาณบ่ายสองนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงแล้วนะ เกือบบ่ายโมงแล้วนะคะ นี่โอ้นู่นข้างล่างนู่นเลย นู่นนะคะ นี่ อุปกรณ์พร้อมนะคะ วันนี้ลุยเดี่ยวนะคะ อืม นะคะ ดูอากาศวันนี้ อากาศดีมากนะคะ ดู โอ้ โหตัวนี้ดี ตัวนี้ใหญ่ นี่ อันนี้ตัวใหญ่มากเลย เห็นไหม อันนี้ตัวใหญ่ ลองดูตัวนี้นะ มันง่ายอย่างเงี้ยรู้ไม่มี อ้าว โดนหลอกซะแล้ว โดนเขาแงะไปหมดแล้วนะคะตรงนี้ โอ้ย ดูสวยมากนะคะ ดู ใหญ่มากที่นี่ใหญ่มากเลย นี่ แน่นๆนะคะ ดูขาวๆแบบนี้นะ สดๆเลย นี่นะคะ สดๆอวบๆนะ อืมของชอบเลยนี่แบบนี้อย่างนี้คือแบบ ใช่เลย นี่นะคะ ดู ตัวอวบๆเป้งๆ นี่หอยนางรมทั้งหมดเลยเลือกเอาเลยอยากได้ไซส์ไหนนะคะเต็มไปหมดเลย ดู ดูความใหญ่ของหอย ใหญ่มาก ใช่หมดเลยนะคะใช่หมดเลยเยอะมาก เนื้อแบบใสๆ เด้งๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดู ดู นี่ทั้งนั้นเลยค่ะทั้งหมดเลยเนี่ยหอยทั้งนั้นเลยเจนนั่งอยู่ นี่นั่งงงๆในดงหอยเลยนะคะไม่รู้จะเอาไหนก่อนเลย เยอะมากซ้ายขวาเต็มไปหมดนะคะ เต็มไปหมดเลย โอ้นี่ก็ใหญ่นี่ตัวนี้โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อือหือ ดูตัวนี้โห ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ดูตัวนี้สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะดูตัวนี้ อืม เนื้อแบบว่าสวยๆเลย นี่ อู้ สวยมาก อืม อือหือ โอ้ยฟิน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  ดูดู โหสวยๆเลยอ่ะสวยมากสวยมากโอ้ยตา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 ยบอกแล้วไม่ต้องลุกไปไหนเลยนะคะอยู่ตรงนี้นี่แหละ อยู่ตรงนี้เลย เยอะมากๆนะคะนี่นะ อื้อหือ อื้อหือ นี่ ดูความสด สดมาก นี่นะคะ ดูนะคะตัวใสๆอวบๆเลย อวบๆเลยนะคะ ฟินมาก มันมาก อืม ดู อันนี้ยังอยู่ที่ก้อนหินอยู่เลย ก็แกะมันแบบนี้เลย จะมีเอ็นอยู่นิดนึงนะคะ เอาเอ็นออก เอ็นอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย อือหือ อือหือ ดู ไปนอนอยู่ตรงนี้ ดูนะคะ โอ้ ดูนะคะ นี่ หอยนางรม ไม่รู้จะแกะยังไงหมดเลยนะคะ เยอะมาก ทุบๆไปนะคะ เห็นอย่างนี้หนาวนะ อากาศทำน้ำมูกไหลเลยนะคะเนี่ย เห็นมีแดดอย่างนี้แต่ลมเย็นนะคะ โอ้โห นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ ดู ดู อันนี้ตัวนี้สะอาด จึ๊บ จัดไปหนึ่งตัว นี่ ตัวนี้ ดูอากาศวันนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ดูข้างหลังนี้ก็คือหอยนางรมทั้งหมดเลย นี่ เป็นล้านๆตัวเลยนะคะ เลือกกันเลยจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยนะ ชอบแบบไหนก็หยิบแบบนั้นไปกินได้เลยนะคะ ก็แต่จริงๆเขาอย่าลืมนะ เจบอกว่าที่เนี่ยเขาแนะนำให้กินสุกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าหนาวเนาะ ก็สามารถกินดิบได้ เจคิดเองนะ แต่พอหน้าร้อนปุ๊บ อากาศมันร้อนมาก ก็มีสิทธิ์ทำให้หอยนางรมตายได้เวลาน้ำลดนะคะ ก็อาจจะมีแบคทีเรียมากกว่านะคะ ก็พูดให้ตัวเองสบายใจเนาะ มาหากันต่อค่ะ นี่ ดูอันนี้ อืม ดี เจเห็นว่าวินอยู่ทางนู้นนะคะ ซูมก่อน ซูม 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 นี่ ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย โอ้ยออสตินร้อนมากเลยอยู่ตรงนู้นนู่นนะคะ ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย พาน้องออสตินไปไหนเนี่ย มาแล้ว ตากแดดมาแล้ว มาแล้ว ลูกชายใครวะ ลูกชายใครวะ Are you hot?
เย้ มาแล้ว ผู้ช่วยยุ่งมาแล้วตื่นมาแล้วนะคะ เมื่อกี้เจมาคนเดียวเพราะน้องนอนหลับอยู่นะคะ ตื่นมาแล้วเออเออเอออยากได้แล้ว มาถึงก็อยากได้ค้อนแล้วนะคะ หนูจะค้อนไปทำไม ผู้ช่วยมาแล้ว ไหนใหญ่ไหม โอ้
Mm. Yeah, right
yeah
here.
โอเค
Just knock this out of the way and
โอเค โอเค
you got a nice one there.
ว้าว แล้ว ลูกชายไปหาหอยนางรมใช่ไหม จะเห็นไหมล่ะทาง หมวกหมวกใหญ่มาก มองไม่เห็นทาง ฮะที่มามา oyster Where you going?
Stay in the sand.
โอ้ โอ้โอ้ ระวังเดินระวังเดินระวัง
Don't go in there.
ระวั
Go to mama.
ง
Go to mama.
ซีมามา
Go to mama.
ซีมามา ให้มามาละ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย เอาติดเลยนะเนี่ย เอาไม่ออกทำไงล่ะเนี่ย อืม ตัวใหญ่มากนะคะ ดู อืม โอ้เละไปหน่อยนะคะ อันนี้เละไปนิดหนึ่ง อืม ใส่ลงไป โอ้อืม ดู อือหือ เนื้อแบบนี้นะคะ สดๆเลย ช่ำๆช่ำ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  ช่ำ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 เลยนะคะ นี่ มีแต่คนเกาหลีนะเนี่ย คนเกาหลี น่าจะเกาหลีนะ แต่ไม่รู้คนจีนหรือคนเกาหลีนะ เดาเอา ตัดเอ็น เอ็นใหญ่มากค่ะ อืม ดู สองตัว อืม ใหญ่มาก ใหญ่มาก โชว์ โชว์ตัวนี้นะคะดู หนึ่งสอง โอ้ ดูเปลือก ดูเนื้อมัน โอ้ ยาวมากค่ะ มันแอบกินปูไปหนึ่งตัวด้วย เห็นชัดไหมชัดไหม นี่ สั่นหน่อยนะคะ เจเอาขาหนีบกล้องไว้ โอ้ ดู เจชอบไซส์ประมาณนี้นะคะ ดูนะ อีกด้านหนึ่งมันจะอวบมาก นี่ ดู อวบไหมคะ อย่างเงี้ย อวบไหม ดู อวบๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ไซส์เนี้ยดี อืม นุ่มมือมากนะคะ นุ่มมือมาก อืม ขาดนะคะ ตัวใหญ่ ตอนนี้เจก็ได้ครบแล้วนะ สามสิบหกตัวนะคะ ของเจสิบแปดตัวของมาวินสิบแปดตัวนะคะ ก็เมื่อกี้มาวินกับน้องขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ เอาของมาวินขึ้นไปแล้ว อันนี้เจก็ได้ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน วันนี้ว่าจะลองทำหอยทอดนะคะ เดี๋ยวจะแวะซื้อ ถั่วงอก แล้วก็แป้ง นี่ได้แล้วก็ใส่กล่องกลับบ้านนะคะ เอาไปเฉพาะตัวมันนะ อย่างอื่นไม่ได้กลับไปนะคะ แล้วก็เก็บของกลับไปให้เรียบร้อย วันนี้น้ำลดเยอะมากๆเลยนะคะ ดู นี่ มาวิ่งก็รอข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า อันนี้จะเป็นน้ำปกตินะคะ มันก็จะไหลไปที่ทะเลนะคะ ตรงนี้คือเส้นทางของปลาแซลมอนนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูมันนะคะ เดี๋ยวเจจะเอาหอยมาล้างนิดหน่อยนะคะ อืม อืม ดูนะคะ <laughs> ตัวใหญ่ๆเลย แวะให้น้องออสซินเล่นน้ำนิดนึง น้ำนี้เย็นมากๆนะคะ เย็นมากเลย เย้ เย้ โอเค เย้ โอเค โอเค เล่นได้ลูกเล่นเลย เจไม่ถอดรองเท้าไม่ถอดเสื้อผ้าให้น้องนะคะ เพราะน้ำเย็น เย็น เย็นเหมือนน้ำในตู้เย็นเลยนะคะ ว้าว Is this cold?
If you are feeling blue, well, paint yourself a different hue. Grab a brush and feel the rush of coloring.